สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Taiญ้อทุกคนนะครับวันนี้ผมกับมะนาวกับสแมัทนะครับที่เอาผ้าห่ม
ของมาให้อีก ขาดเมื่อไหร่มุ่งอะไรก็ดี
กับ ผ้าปู เอ้ยผ้าห่มกับที่นอนแล้วก็มุ้งนะครับ มาเปลี่ยนให้พวีปราสาทอ๋ออุ้ยปราสาทเป็นชื่อประสิทธิ์นิพันธ์อ๋อประสิทธิ์อ๋ออุทุมอ๋อ
อืม
เหรอ
ใช่
ออกมา
ก็ป้ายไปผิดอุด
เอาซ้ำไหนเอาซ้ำไหนเอาซ้ำนี้บ่
อ๋อ
ออกไปท้ายนอกบนท้ายอยู่นี่
บ่ได้ นี่เขาสิมาเปลี่ยนอันนี้ให้เจ้านี่
โอ้เปลี่ยนมุ้ง
เปลี่ยนมุ้งใหม่ให้
ครับ
อืม
ให้สาวสแมัทเปลี่ยนให้
อืม
เอามาสแมัท
ทำไมเปลี่ยนมุ้งหนูรื้อออก
เอามาไว้นี่
อืม
กับที่นอน
อืม
กับที่นอนมาให้
ตัวนั้นลื้อออกบ่
เออนี่ก็ลื้อออกเลย
หรือทับกันไปเลย
ลื้อออกเลยนะครับ
มุ้งนี่เอาไหม
มุ้งเอาใหม่แล้วเอาเอาไปทิ่มแล้วแล้วเนาะ
ที่นอน ที่นอนทับเลยไปเลยบ่
ทับไปเลยก็ได้ครับ
อืมทับไปเลยเอาเอาสะเม็ดกูออกตัวนั้น
เนาะ สมัยโก้
โอ้ดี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 
ผมก็ได้ออกตัวฉันเนาะ
ดีไร เดี๋ยว
เจ้านั่งอยู่ข้างก็ได้
อืมอืม
นี่นะอันนี้เขาก็ไปซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยนี่ก็ได้ ที่นอนก็ได้
ขึ้นไปเลยไปนอนเลย
ขึ้นไปเลยครับ นี่ให้สาวสแมัทจัดการกับสาวมะนาวอ๋อผ้าห่มกะ เอาไว้เนาะเอาไว้ในถุง
อืม
ผ้าห่มเอาไว้ในถุงเนาะอุ้ยเนาะ
เออเอาแบบไหนก็ได้
บ่นี่ มัน
มันยัง
มันยังบ่หนาว
ยังบ่หนาวดอก
เออ ถ้ามันหนาวจากอันนั้นบ่แม่นมีเงินเป็นแสนหัวซ่อนไว้อยู่นี่
บ่มีมีเงินอยู่ห้าสิบบาทใน
อ๋อ
เสื้อเขียวนะ
อ๋อเอาออก
โอ้ยดู
ไอ้เสื้อเขียวนะ
ดึงดึงที่นอนมาก่อนนะ
นอนทับไปคุณเอานอนทับไปกอกคุณ
มุ้งเข้าทิมเลยบ่
ก็เอาออกมาไว้นี่ก็แล้วแต่เสียไปทิ่มกับทิ่มแล้วครับ มุงเก่า
ที่ใจ
เอาออกไปพูสแมทเอาออกไปก่อน
อันนี้ไก่ข้ากิน
เอาที่นอนใส่ก่อนแล้วค่อยปูนะครับ
เอออย่าเพิ่งเขาทำนะคะเล่าก่อน
กาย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 มาพี่กายมาพี่
อืม เห็นไหม เห็นปะ
รถนี้มา
บอกเอา
ไม่กลัวเดี๋ยวใส่ตรงนี้นะ
กวดออกก่อนเหรอ มีไม่กวดอยู่บ่ครับ
อยู่นอกนี่ครับนี่
กายมันเอาเงินมาให้นี่ที่นอนทับไปเลย
เดี๋ยวให้สแมัทปัดก่อนนะครับแม่นเตอร์นี่ไหมเตอร์นี่
ทับวงเข้าเถอะ
วันที่ยี่สิบ
เอาไป
ไม่เกาหลัง ไม่เกาหลังจนบ่มีห้อนแนวเกา
โอ้ยมาส่งเงินมาพรดิ
อันนี้แนวเพิ่นดึงขึ้น
จะได้
อืมเอาเอาทำสะอาดเรียบร้อย
อ้ายสิเว้า มุ้งมันมีหลายอันอยู่
บ่
นี่มุ้งเดี๋ยวให้สแมัทปูให้เลย
อืม
อันนั้นเก็บเก็บเก็บฮุบเตะ
แกเป็นคนที่ว่านี่หมอนี่
อันนี้เพิ่นตู้เหรอหรือว่าจังเลยนี่
อย่าไปเว้าหลายอันเพิ่นเพิ่นเอามาให้เพิ่นเอามาให้แล้วก็
กับกับพูดคือกัน เข้าใจแต่หนู
เว้าตรงนี้ซะก่อนอืม
อันเก่าเด้อสัน
อันเก่าหั่นละผู้ใส่อันเก่าหั่นละ
พวกแสนเก่าหรือว่าไม่น้อยสแมัท
ผูกหูมันบ่คะ
ผูกเลยนะส้นนะมันมีเสื้ออยู่เด้อ
อืม
ผูกมันมีเสื้อ
หูของมันอยู่ไสไปเบิ่งหนูกาย
ใช้เบิ่งเบิ่งว่ามันทาง
ไปเบิ่งหนูทางไหนเป็นทางไหน
ทางทางใดทางยาวทางใดทางสั้นนะ
พอลุงเบิ่งแล้วว่ามุ้งเก่านี่มันขาดแล้ว
เออ
ขาดหมดแล้ว
อันนี้อันนี้มันสิมีแนวอันกันฝุ่นทางเทิงครับ
อืมอืม
ให้ เอามัดเลยสแมัทมัดทกเด้อ
เฮามันก็จากกะเฮ็ดนาแล้วเนาะ
เออ
บัดนี้เบิ่งสองคนน่ะหนูผู้เดียวหั้นนะ
ครับ
มันไอ้น้องเขาเจ้าก็
บ่บ่เว้าถึงตอนนั้น
อันนั้น
เว้า
บ่เว้าให้ฟังเลย
เว้า เว้าถึงตอนนี้ซะก่อน
เข้าใจ
อืม
เดี๋ยวเอสอันนี้ให้เพื่อนแล้วก่อนครับ เพราะว่าอันนั้นผมข้อมูลในระบบ ผมอันนั้นแหละผมตามให้เรียบร้อยแล้ว
อืม ที่เพิ่นมาถามนี่เพิ่นถามผู้นี้ผู้เดียว
คือ
เพราะว่าเฮาก็มาส่งเช้าส่งแลงแม่ก็ไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดนาเฮ็ดหยังจังซี้นะ
อืม ครับ
แม่ก็ตาบอดแม่ถามลุงนี่ก็ได้
เอาดึงไปดึงไป ดึงไปดึงไปให้มัน
เฮาก็โตผู้เดียวจังซี้นะ
ให้มันตึงเด้อดึงไปให้มันตึง
ลางเทื่อตอนเช้า
บ่เอาบ่เอาตรงนี้บ่เอาตรงนี้เอาดึงไปตรงคุณ
เอาไส
เออดึงไปซ่อยกัน
เอามา มันบ่ขี้เหนียว
ให้สแมัท
อืม
เข้าไปจิกก่อนสแมัทเข้าไปเบิ่งดู
อืม
ไปจิกทางไหนไปจิกทางไหนไว้
เออจังซั่นล่ะจังซั่นล่ะ
อืมแล้วมันสิใหญ่แล้วมันสิโล่งตัวนี้ฮะ
ผู้เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้เว้าถามหาผู้นั้นผู้นี้
อันนี้หา
ผู้เดียวนี่
เอากวมก็ได้พัดลม พัดลมเพิ่นเปิดอยู่บ่ครับ
เปิด
เปิดอืม
เปิดได้อ๋อ
นี่พัดลมเพิ่นเป็น
บัดฮ้อนก็ฮ้อนเพิ่นเพิ่น
ที่จริงเอาขึ้นไปตั้งทางเทิงก็ได้ พัดลมอะ
อืม
เพิ่นชอบถอดปลั๊กถอดหนังย่านมันซอด
อืม
อืม
แกบ่จิ้มบ่อยู่คงที่มือไม้แก
แต่ว่าเอา
ครับ
จังซั่น
พัดลมตัวดีๆไปเพิ่นรถ
ไปที่มือออกมาเปิดมาดับเอาเรา
อืม
ก็ครอบว่าคานเปิดจังสิล่ะก็แกสิตัดหา
อ๋อเจ้าเจ้าเดมือออกมาตัด
มันมันขาด พอลุงมาเห็นเมื่อกี้มันขาดเมื่อไหร่มุ่งอันนี้เอาแต่งไหมแต่งไหม
อ๋อหรือว่าจังไร เจ้าเจ้าอย่าเอามีดไปตัดเด้อมุ้งบัดนี้ฮะ
โอ้ยก็บ่ตัดเลยเนาะ
มันคือขาสันเก่า
อย่าว่ามากินเสื้อก้ออย่าว่า
อ๋อมันติ่งเสื้อก็เห็นมันบ่ได้เพิ่นบ่ได้ตัด
เสื้อ ข้อยก็บ่มีมือปลดบัดนี้
เนี่ยบ่บ่ดึงเข้ามาอีกบ่ครับนี่
ไอ้ฮอดตะวัน
ทางที่มันไปทางพุ้นโพดน่ะผมว่าเนาะถ้าเราดึงทางนี้ขึ้นแล้วก็ย่าทางนั้นมาอีก
เอาให้มันผ่อนลงบ่
เพิ่นเอามุ้งเอาที่นอนมาให้
บ่บ่ครับ
เอาผ่อนลงจะหน่อยเนาะ
เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้า
อันนี้หาทางนั้นหันน่ะยืดดึง
เบิ่งเบิ่งแม่ก็มาเบิ่งตา
ไม่ใช่ มันยังเข้าชื่อเลยไม่ไป
เอาทางนี้ขึ้นไปอีกนะครับ เอาทางนี้ขึ้นแล้วปล่อยทางนั้นมา
โอ้หมดหมดแล้วทางนี้
จะไปให้ดอย
บ่แม่นครับ
ตึงแล้ว
เฮาก็
ไปปลดทางนั้นหั่นนะครับปลดทางนั้น
ลูกสาว
แล้วก็ดึงทางนี้ขึ้นไปอีก
สาวเฮาเบิ่งสองคน
นั่นนะ
ก่อน
อืม
ไป
เอาเอาละแล้วจะแล้วจะแต่งใหม่
โอเคครับ
อืมแล้วจะแต่งใหม่
นี่ผ้าห่มกัน
เพิ่นเอา
หัวแม่
เอาอย่างให้
อันนี้
ที่นอนมาให้เอาผ้าห่มมาให้เอามุ้งมาให้
ต้องเฮ็ดกับแม่ ต้องเฮ็ดกับลูก
มุงใหม่ที่นอน
เขามาส่งหนูนะ
อืม
ใหม่
อืม
ผ้าห่มใหม่
ผ้าห่มใหม่
ผ้าห่มก็เอาไว้ให้แหละ แล้วก็ค่อยให้เพื่อนอันนั้น เอาจะจะเข้ามาเบิ่งดู
ผู้สาวใหม่บ่ได้ใหม่เพิ่นบอกผู้สาวใหม่นั่น
จะเข้ามาเบิ่งดู
มานั่งมานั่งมา
ไป
ย่างได้ก่อนแล้วจังเอามาให้ผู้สาวใหม่ฮะ
ไปย่างมาย่างอย่างนั้นเดี๋ยวขับไปเบิ่งเนาะ
อืม ป้า
กลางแรกก็เรียกตัวเนาะ
ถ้าพี่กวาดบ้านให้แม่
มีดบางที่จะ
เข้ามาเบิ่งเลยแม่
แต่ว่าบ่ได้หันนั่นแน่
มันสิเป็นจังเลย
อันนั่นสิโตลาวอันขอนม
อืม
นี่แหละ
ขอหยัง
ไปนอนเบิ่ง
อืม
โอ้ยจะมันหยังนอนน่ะเนาะ
อันแฟนแฟนก็ไปทำงานก่อสร้างแค่นี้
อืม ครับ
ผู้มีหันนั่นมีแต่ไปอุดหนุนผู้ทุกข์อีหลีหันคือบ่มาอุดหนุนคือบ่มาจุนเจียแน่หั่นนะ
ว่าสิ มื้อใดว่างๆก็สิมาเฮ็ดส้วมให้
นี่กลับมาเลยครับ
โอ
ผมบ่ได้มีหน้าที่ที่สิมาอันนั้นได้ผมบอกจับดีคือ
้ได้
บ่อันทายให้คนอันผู้เพิ่
ได้มุ้งใหม่
เออนี่แหละ
นสิโตนแบบนี้นะ
คือ
กวาดแล้ว
ได้มุ้งใหม่ใส่ที่นอนดีก็
อันนี้ฮะ
ก็พอเลี้ยงอยู่ตัวเนาะ
ผมต้องบอกด้วยว่า ผมกับสร้อยเท่าที่ผมสร้อยได้เออ
มันหาอัน มันหาเพิ่นเห็นอัน
คือ
เอาผู้เก่านี่แหละบ่เอาหรอกผู้ใหม่
พ่ออุดหนุน
เออเขาพูดกับ
เอาเจ้าอันอันอันเป็นอันผู้ช่วยหยังก็หึที่นายกหั้นนะอัน
ผู้ใด
ไผ
รองนายกบ่
เลขาครับ
เลขาบ่
อืม
เป็นมันบ่ได้เกี่ยวกันนั่นนะฮะ
ผู้ใด อืมผู้ใด
อันนี้ผมมาซอยซื่อ
เอาก็เล่าอัน
อืม
ผมมาซอยส่วน
มาจังหวัดเอา
ผมมาซอยส่วนตัว
อืม
อืม
ก็คือมันมันบ่ได้เกี่ยวกันอย่างคือข้อมูลในระบบฮะ ผมไปค้น
อืม
ว่าเพิ่นมีบัตร บัตรพิการ
จ้ะ
บัตรคนชรา แต่ว่ามื้อนี้หากะคุยว่าสิซอยเหลือหยังได้แหน่หรือว่าบ้านนี่สิซ่อมแซมอิหยังคืออาจจะต้องม้างแล้วก็เอ็ดให้มันน้อยเพราะว่ามันปลวกมันบ่ครับ
อืม
ค่ะ มันขาดมันขาดข้อปัดหมดเลยเฮาก็บ่มี
คือ คือมันเป็นเรื่องที่
ถ้าลมถ้าฝนมานี่คือคือพังลงเลย
มันบ่ได้แม่นที่เขางบที่เขากักไว้คือไปสอบถาม คือผมก็บ่ได้มีหน้าที่หั้นนะ
ค่ะ ก็อยากให้ซอยอยู่หั่นแหละ
แล้ว แล้วแล้วหลาย ๆ อย่างมันมันก็บ่ได้แม่นคนเดียว
ค่ะแม่น
ที่เป็นแบบนี้
แม่นอยู่อันที่ว่าอันโซเชียลนี่
ทั่วโลกค่ะทั่วโลก
อืม
ที่อันเพิ่นลงโซเชียลนี่ว่าอันคันคนอันนั่นนี่ อยากอันมากอันนี้หันคันฝนตกนี่หันน้ำท่วมมองนี่เพียงหัวเข่า
บ่มีไผ ท่วมหมดค่ะ
เออเพียงหัวเข่า
อืม
เฮาละ
คัน
ครับ
ย้านไฟช็อต
ว่าคนอันคนอันนั่นเห็น
เฮาก็บ่มีเฮาก็บ่มีคือกันน่ะนะอยาก
มันก็ท่วมแต่พี่ได้พี่
ครับ
แล้วใจหาซื้อลอตเตอรี่ก็
เออ
ยังท่วมแต่
อยากได้
อยาก
ท่วม
อยากมาเฮ็ดให้หนา
ให้ซอยเหลืออยากให้มั่งอยากให้มั่งอันนี้หัน
เฮาน่ะ
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นชั้นเดียวบ่
เป็น เป็นสั้นเดียว
เออ
อืม
ครับ
เวลาฝนตกนี่หันน้ำอยู่น้ำมันนี่เพียงหัวเข่า
ถามหมู่โลดนี่บ้านข้างๆอะ
อืม
อืม
เฮาแล้วมาสานะ
คันว่าอันผู้
ขอ
แฟน
อันนั่นหันหน้าอัน
ขอความ
นี่
โซเชียล
สงเคราะห์เด้อ
ถาม
อะนะ
ถามป้า
ขอความกรุณา
เออ
นี่ก็ได้นี่
เนี่ยถ้าเป็นไป
เออ
เป็นญาติกัน
ได้หว่า
เออ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้
บ่เพราะว่ามันกุดหมดเลย
ก็คือ
แทนว่าหยุดงานมื้อใดสิมาซ่อมแซมส้วมให้ส้วมมันเต็ม
ก็มีแต่เท่านี้ได้ทั้งถึงมันก็บ่มีหยัง
ครับ
แต่ก่อนมันก็บ่เต็มแกเอาผ้ายัดใส่
มีแต่ มีแต่พื้นแบบนี้ล่ะ
ฝนตกมากก็หัวก็ยังบ่ได้
อืม
เฮาก็ฮู้อยู่ว่าวิสัยอั่นสมองแกจำบ่ได้หั้นนะ
มีอันนั่นดอก
ครับ
เฮาก็บอกว่าอย่าเอาอันนั้นอันนี้ยัดลงไปเด้อแกก็บอกบ่ฟังหั้นนะ
มันก็
โอ้ย
เมียลูกเพิ่นก็ตายหมดเอาเมียใหม่เมียก็มาตายคือกันลูกชายก็ตาย
สมองบ่ดีแล้วเนาะ ประสาทก็บ่ดีแล้ว ท่านก็บอกว่าคนพิการแหล้วเนาะ
มีอันเพิ่นมา
บ่มีไผ
อืม
ซอยเหลือซำนี้หันก็ดี
อืม นี่เพิ่
ดีใจ
เออ
นมา
ดี
ดีใจ
เปลี่ยนมุ้ง
สิตาย
เฮา
ใหม่
เออ เออ
เอาถ่ายรูปเอา
อืม
ที่นอนก็ให้ใหม่ผ้าห่มก็ให้ใหม่ ยังแต่เมียใหม่บ่
อืม
อยู่ผู้เดียว
ได้หั่น
อยู่จังซี่
บ่ต้องไปเว้าว่าเมียว่าหยังหันแค่เรา
ได้มุ้ง
อยากได้จังได
ทำไม
ได้ที่นอน
หลานสิเลี้ยง เอาเงิน
อันนี้หามา
ได้ผ้าห่ม
เก่า
ก่อน ถ้าสมมุติว่า
เข้ากำนัน
อืม
หน่วยทางในหันเขาเจ้าว่ามี
นั่นแห
โครงการเอ็ดหยังซ่อมแซมอีหยังข้อยก็สิเสนอไป แต่ว่ามันอาจจะบ่ได้เลย
อืม
แต่ว่ามันอาจจะไปเข้าระบบแล้ว
ลูกเฮ็ดได้อยู่บ่นี่เขียนโครงการว่าขอ
ได้ยินเสียงถามโลดเนาะ
เออ เราเรากำลังสิเฮ็ด
หรือหรือขอเปลี่ยนบ้านใหม่
แล้วมันผลมานี่
เฮ็ดเฮ็ด
ท่วมหมดเลยนี่
เฮ็ดตามความคิดของลูกกันละ
อืม
เราสิเฮ็ดไป
ขอ
แต่มัน
เรื่อย
หรือขอเปลี่ยนบ้าน
มันมีมันมีโครงการมันมีโครงการคือซ่อมสร้าง
อืม อืมอืม
มันมีงบแค่สองหมื่น
มีเฮาก็
ก็คือมันต้องให้ใช้คนในชุมชนมาช่วยกันครับ
ครับ
คนในชุมชนม้างออกปั๊บ
พ่อที่พ่อที่เว้าอยู่
อืม
ชุมชนนี่ก็สิซอย
อืม
ไม่คนละโตสังกะสีคนละเพศนี่ก็
ครับ คือมันมันงบสองหมื่นห้านี่ คือถ้าม้างออกแล้วเอสกระรอบสัมขึ้นอยู่เนี่ยได้
อืม นั่นล่ะ
ท่วมเบิดเลยไดอัน
ครับ
พอแต่ว่าให้
นี้
นั่น
ให้ได้อยู่
ถามเพิ่นมัน
ฝนแห้งๆนี่ท่วมเบิดเลยอันนี้ฮะ
แต่ว่า อ๋อมันต่ำกว่าหมู่ป่ะครับ
มันต่ำกว่าหนู น้ำเฮือนแม่บ่ได้มันไหลลงมา
อืม
พื้นพื้นที่นี่ต้องคูณซะก่อนเด้อเอาดินมา
มันต้อง
เฮือนยายพุ่นแหละมันไหลลงมาเพราะ
ถมซะก่อน
มันต้องหาบ่อนน้ำเบี่ยง
ว่าเฮือน
อืม
น้ำออกแล้วครับ
ออกทางนี้แหล้วมันสิออกไปนี่แหละ
อืม
อันนี้เพื่อนเอามาเฮ็ดหยังครับนี่
คันคูณแล้วมันออกไป คูณแล้วมันออกไปเองดอก
ตอนนั้นเพิ่นขายของก็เมียเก่าเพิ่นว่าพ่อได้
อ๋อ
อืม
แขวนของไง เวลาเขาเก็บออกมาแต่
ครับ
ประมาณ
ข้างนอก
ดินจากรถจากสิพรยี่สิบรถบ่ได้บ่ยี่สิบรถ
ประมาณบ่ ถ้าใส่เต็มแท้มันก็บ่ได้ว่า
นะ อันนี้คือเราได้เอามุ้งกับผ้าห่มกับที่นอนมาให้ผู้ประสาทอุทุมอ่ะนามสกุลเจ้า
ครับ
ประสิทธิ์อุทุม
ประสิทธิ์อุทุม
หรือชื่อเล่นว่าอุ้ยประสาทนะ
นะชื่อเล่นชื่อประสาท
โอเค เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากซอยเรือก็สอบถามได้นะครับ แล้วก็ถ้าเอออยากร่วมบุญหรืออย่างก็สอบถามได้ในเพจเนาะเดี๋ยวผมซีเป็นสะพานบุญให้อีกรอบหนึ่งเนาะเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวแล้วก็
ครับ เข้าใจ
แล้วก็หลานเพื่อนนะครับ เป็นผู้ดูแล ส่งข้าวส่งน้ำแล้วเพิ่นก็อาศัย บัตรคนพิการ บัตรคน
อันนี้ก็ลูกลูก
จน
ลูกไอ้
บัตรคนจนเพิ่นก็มีบ่ครับ
เนาะ
บัตรคนจนก็มีบ่ครับ
ค่ะได้สี่ร้อยค่ะ
บัตรคนจนสี่ร้อยแล้วก็
ที่แรกมันได้สองร้อยเพิ่นก็มาเพิ่ม
อ่า บัตรคนพิการผู้เฒ่านะครับ ได้ประมาณพันสี่พันสี่ต่อเดือนแล้วก็อันนั้นอีกสี่ร้อยที่เป็นบัตรคนจนก็เดือนละพันแปด
ที่เคยเพิ่นให้ห้าร้อย
ครับ
บัดนี้เราก็เหลือแต่สองร้อยนะ ที่เพิ่นมาเพิ่มนะ
อืม ครับ ก็ได้อาศัยอันนั้นเอาไว้เนาะ
มาให้แกกินละ
แต่ละเดือนก็ได้เกิดส้นเดือน
ห้าบาท
ครับ
เหลือเด้อนี่นะ
เนาะ
เอาไว้ใช้บัตรแกจะซื้อ
เอา โอเค เดี๋ยวท่านอันนั้นค่อยกระสิ อันนั้นบอกข้าเจ้าให้ซอยเหลือ มันเร่งด่วนมันเร่งด่วนไปทุกคนคนก็มีปัญหาหลายเนาะกะจักสิว่าจังไดก็สิซอยไปก่อน
โอ้ยกับบ่ได้แม่นมีแต่ผมผู้เดียวเนาะคอยเข้าใจเจ้าเว้า
อืม แล้วมันก็สิเออ
แล้วมีนายก่อผู้เดียวนี่ก็จะมางอกๆเอามาให้รุ่นเนาะ
อืม <laughs> เอาซะถ้ามีอย่างค่อยกะสิแวะมาเบิ่งเจ้าดูๆ
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
เม็ดเดอสัตว์เจ้าอยากได้ คิดว่า แนวอยากได้
กายไม่อย่างกาย
จักแล้วอยาก อยากเฮ็ดเฮือนให้ใหม่นี่แหละ
อยากเฮ็ดเฮือนมันอยากใหญ่เกิน <laughs> แต่ถ้ามันต้องรอโครงการเนี่ยแต่ว่าเอาเล็กๆน้อยๆที่แบบคนพอสิซอยได้
อันโทรทัศน์กะ
แม่นเต๋อ
อัน
หางเสาก็บ่มี
อืม
แต่ว่าจมอยากเบิ่งอยู่
ไอ้
จมอยากเบิ่งโทรทัศน์
ก็ไปถามไอ้บ้านโดนถ้วยว่าเอามาโลดลุงพันห้า
วิทยุค่ะเอาซื้อมาเครื่องละสี่ร้อยห้าร้อย
ค่าซ่อมนี่ฮะ
โอ้ยมันก็บ่มีเงินพันห้าดอกเนาะ
ค่าซ่อมบ่1,500หรือว่าจั่งใด
ครับ
ค่าซ่อมโทรทัศน์นี่
นี่ซื้อมาให้ใหม่เลยสี่ร้อยห้าสิบ
1,500ฮะ ซื้อใหม่มันก็สิถูกกว่าเดะนี่
เออปล่อย
แนวอยู่แนวกินเด้ซะ
บอกไม่มีแรงก็ซื้อนี่แหละ
ซื้อเอาเบิด
นี่จะซื้อกับซื้อ
จ้าซื้อ
อยากได้โทรทัศน์มานอนเบิ่งอ๋อพัดลมเด้ซะมัน
มีค่ะซื้อซื้อมาใหม่อีกแล้วพัดลมค่ะ
ใช้ได้ปกติอยู่
ในยุพลุม
บางที่ก็
เจ้าหาหลงๆลืมๆเจ้าไปตัดสายมันเหรอ
อันอันวิทยุซื้อมาให้หวังอาทิตย์ก่อนนี่ค่ะโมโหมากก็เอาขวนซับ
อ่าน
สายไพ่นะห้าวหลดย่านมันมันซอด ว่าอย่าไปเฮ็ดอย่าไปเฮ็ดมันมา
เจ้าขวนซับบ่เดี๋ยวนี้
เออซับสายโต
อ่าน
นี่ลานมาลานมาโต้ให้แหละ
เสียบ
โอ้ยเป็นเตอเจ้าจำบ่ได้เหรอหรือว่าจั่งเหรอ
ซื้อมาให้ใหม่ๆสามสามสี่คือจำบ่ได้ คือมุ้งจะสิแหละค่ะ
ไอ้
เด็กก็เอามีดตัดบ่อยากฮือหั่นนะ
กินข้าวปั๊บ
ก็เอามีดกระตัดตัด
ฮอดบอกวิทย์แล้วก็ไปเลย
เจ้าหา
เลยเดียวก็ขึ้นมาจึงมาเห็น
ลืมเพราะว่าหมอใหญ่เพิ่นบอกว่า
กับ ไปปิด
เจ้าลืมพร้อมสมองมันจำบ่ได้
มัน มันมันบ่สั่งเลยงาน
แกสิจำบ่ได้
อืมอ๋อสมองข้างขวานี่มันคือมันตายไปแล้วไหมเหรอ
ตายค่ะค่ะตายนะคะ
สมองข้างขวาตายแบบนี้
แต่ก่อนมันเป็นอะไรมันไม่แข็ง
อวัยวะฝั่งซ้ายมันก็เลยเสีย
มันมาเป็นโรคลงมา
อืม
อืม
แล้วมาบำบัด
อาสะ
ค่ะหนีบแข็งเลยอะดึงกระบอกมันตายหนีบคักอะ
ถ้า เนาะสิมาเบิ่งดูๆถ้าค่อยกลายไปไกลมาก็ได้เนาะนะครับสู้ๆ
ได้
อยากอายอยากอาย
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณขอบคุณ
ครับ บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดแหล้วให้สาแมนแหล้วแวะมาเบิ่งดูๆเนาะ
ลูกน้องลูกน้องลูกน้อง
เออยังแม่นคือกัน <laughs> โอเค ครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ